สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ที่มึงมานั่งเหงาในห้องกูเนี่ยเพราะโยธาไม่กลับห้องอะดิ
มันไปไหนวะ
กลับถิ่น
มันนอนในพงตุ่นเหรอ
นี่ถ้าไม่ติดว่ากูขี้เกียจยกขานะกูถีบหน้ามึงไปแล้ว มึงล้อเล่นกับกูอย่างนี้ได้นะเว้ยแต่มึงอย่าไปล้อเล่นอย่างนี้กับโยธานะเว้ย มันถีบจริง
โหดว่ะ นี่ ที่มึงให้กูย้ายไปเป็นรูเมทกับพี่มึงอะ ไม่ใช่จะหลอกไปฆ่านะ
จะว่าไปแล้ว นี่ก็ใกล้วันบูชายัญละ ไอโยธาเนี่ยมันต้องการร่างชายบริสุทธิ์
นี่ก็กลถูกจังหวะจัง
แล้วมันโหดจริงๆ อันนี้กู confirm
แล้วอย่างนี้ใครจะไปเชื่อวะว่าพี่มึงไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องอะ ทำไม มึงกับพี่มึงต่างกันขนาดนี้วะ อืมใช่
รู้กันแค่นี้นะ
จะหลอกอะไรกูอีกอะ
อันนี้ไม่ได้หลอกอันนี้กูจริงจัง คือ กูกับโยธาเนี่ยโตกันมาคนละแบบ พ่อแม่กูเนี่ยหย่ากันตั้งแต่เด็กไอโยธากับนิวตันเนี่ยที่เป็นพี่ชายคนโตไปอยู่กับพ่อส่วนกูก็ย้ายไปอยู่กับแม่ พอได้ช่วงสักประมาณม.3 เนี่ยแม่กูแต่งงานใหม่กูเลยได้ย้ายกลับมาอยู่กับพวกมัน
โอ้โห พีกว่ะ
มึงก็ต้องเข้าใจมันหน่อย มันโตมาในครอบครัวที่มีแต่ผู้ชายอ่ะมันก็เลยแข็งกระด้างแต่เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นคนดีกว่าที่คิดนะ
กูจะพยายามเชื่อมึงไงไฟ
เดี๋ยวมึงได้รู้จักมันจริงๆอ่ะมึงก็ชอบมันเองแหละ
กูว่า ให้โยธาต่างหากที่ไม่ชอบหน้ากูอะ
เอ้ยไม่จริงหรอก
มึงคิดงั้นเหรอ
อืม
มันอยากจะบูชามึงจะตาย
โอ้ย นี่ก็เล่นไม่เลิก ละเมออยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเอามันออกจากห้องด้วยนะ
มึงไม่ไป โทษโทษ
คำเลย
ก็ชุนน่ารักอ่ะ
พี่รหัสซื้อให้
สไตล์สดใสสมกับเป็นพี่อาร์มจริงๆเลย แต่ไม่สมกับเป็นมึงเลยอะ แล้วนี่พี่อาร์มซื้อมาให้ บังคับมึงใส่ด้วยปะ
เปล่า
อย่าบอกนะว่ามึงชอบอะไรอย่างเงี้ย
เปล่า
แล้วใส่ไหมอะ
มันไม่ต้องซักบ่อย
นวัตกรรมผ้ากันเชื้อโรคเหรอ อะไรอะ อธิบายได้ดิ
พี่อาร์มซื้อครบวิก
เอาจริงดิ
แล้วนี่เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำ
พี่อาร์มนี่เหมาะกับเป็นพี่รหัสจริงๆนะ
ทำไม ยังไง
ก็ สดใส เหมือนเข้ามาเป็นไฟในชีวิตมืดๆของมึงไง ดูดิเหลืองอ่อยเลยอะ
มึงก็เหมือนกัน
อะไร จะบอกว่ากู สดใสเหมือนพี่อาร์มเหรอ
เปล่า มึงหน้าเหลือง
เอ้าไอสัตว์นี่
กูจะนอนแล้ว ห้ามพูดมาก มองอะไร
นี่มึงมีตาที่สามเหรอ
มีอะไรจะถามก็รีบถามมา
มึงนอนเปิดไฟได้จริงๆใช่ปะ
แล้วถ้ากูตอบว่าไม่ได้ มึงจะทำไง
กูถามจริงๆ กูไม่อยากทำให้มึงต้องลำบากไง เหมือนตอนในกล้องอะ ตอนนั้นมันบอกว่านอนได้แต่สุดท้ายก็ไม่อะ
จะเปิดไฟหรือปิดไฟหลับตาไปมันก็มืดเหมือนกัน
ดีจัง แต่ว่า ถ้ากูทำให้มึงลำบาก มึงต้องรีบบอกกูเลยนะ ห้ามโกหก
กูไม่เคยโกหกความรู้สึกตัวเอง
เหรอ
อะไรที่ไม่อยากบอก ก็จะไม่บอกแค่นั้น
ต่างกันตรงไหนอะ
พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาทะเลาะกัน วันนี้กูเหนื่อยแล้วแล้วกูก็กำลังจะนอนแล้ว
อะไรวะ นอนก็ได้ ฝันดีนะโยธา
อย่าฝันร้าย
Morning ครับ roommate มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆมาฝาก
ไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้ลงไปหาอะไรกินมาเลยซื้อมาฝากอ่ะ งั้นเดี๋ยว กูไปเรียนก่อนนะ มีเรียนเช้า
อืม
ตอบรับแบบอื่นเป็นมั้งปะ อืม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 อยู่นั่นอ่ะ แม่งเย็นชาชิบหาย
ครับ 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 ครับ
ไป โอ้โห กูนึกว่าโดนไอโยธาฆ่าตายไปแล้วโห รอนิดรอหน่อยทำบ่นนะมึงอะ
ครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อน
รู้งี้นะติดรถไฟฟ้าไปก็ดีอะ แน่ใจเหรอ กว่าไฟฟ้าจะวนรับเพื่อนมันเสร็จอะว่ามึงสายกว่านั่งรอกูอีก ก็จริงอะ งั้นไปเถอะ แค่สวมแล้วรูดขึ้น หวังว่าจะทำเป็นนะ อ้าวโย่ ในการ มึงย้ายไปเป็น roommate กับโยธาวะ
มึงคิดอะไรอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ ไอ้ไฟฟ้ายังเคยอยู่ได้เลย
ก็นั่นเป็นน้องชายมันก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วปะ
โยธาไม่ได้ใจร้ายอย่างที่พวกมึงคิดนะ
เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นคนดีกว่าที่คิดนะ
กูจะพยายามเชื่อมึงนะไอ้ไฟ
เดี๋ยวมึงได้รู้จักมันจริงๆอ่ะมึงก็ชอบมันเองแหละ
ไว้ถ้าพวกมึงได้รู้จักมันแบบที่กูรู้จักอ่ะ เดี๋ยวพวกมึงก็ชอบมันเอง
นี่มึงโดนของมะเนี่ย นอนกับมันแค่คืนเดียว ปกป้องมันซะแล้ว
เปล่าซะหน่อย พูดความจริงเหอะ
เออ ความจริงเขาด้วยเว้ย
โยธาอาจจะดูแข็งๆไปบ้าง แต่มันไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก เชื่อกู
แปลกๆนะมึงเนี่ย
เอ้า ไอ้นี่กระดาจังเลย
โอเคครับ มาครบแล้วเนาะ พี่ขอแนะนำตัวก่อนเลย พี่ชื่อแซม เป็นรองประธานรุ่นปี 2 นะครับ
พี่ผมครับพี่ผม
ถึงหน้าตาพี่จะดูโหดเนี่ย แต่กิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย เป็นไปเชิงสร้างสรรค์แน่นอนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยออกมาจับฉลาก แล้วก็แบ่งกลุ่มไปตามตัวเลขที่ตัวเองได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยกลับไปคิดละครสั้นมาคนละหนึ่งเรื่อง
โอ้ย ละครอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อน แต่ก่อนที่เราจะจับฉลากเนี่ยพี่มีหนึ่งข่าวที่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเร็วๆนี้นะครับ จะมีการประกวดดาวเดือนเกิดขึ้น ดาวเดือนสำหรับมหาวิทยาลัยของเรานั้น ไม่ได้คัดกันแค่หน้าตาเหมือนแต่ก่อนแล้ว ตอนนี้เราขอตัวแทนที่เก่งฉลาดมั่นใจในคอนเซปต์ Perfect 10 เต็ม 10 ครับ
กลุ่มไหนเดี๋ยววะมึง
ไม่รู้เลยว่ะ มึงก็ปิดตาหาดูเรื่อง
เอางั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย ไอ้ไฟฟ้า มึงมีกลุ่มยัง
มีแล้ว กูอยู่กลุ่ม 5 เดี๋ยวกูไปลงชื่อประกวดดาวเดือนก่อนนะ
อ๋อมึงลงประกวดด้วยเหรอ
พอดีเพื่อนกูขอมา เดี๋ยวมานะ
เฮ้ย กดดาวเดือน ภาคโยธา ก็ต้องเอาโยธาไปสู้ดิศึกพี่น้องเวอร์
ว่า คนอย่างโยธาไม่น่าลงประกวดอะมึง
รู้ใจนะเราเนี่ย รูมเมทคนสนิทอะเนาะ อะไร
เลิกแซวเลย ยิ้มยิ้มยิ้ม
เฮ้ย รูมเมทมึงไปไหนวะ
อ๋อ รูมเมทกูเหรอเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่ทาง นู่นไกลๆนู่นน่ะแต่ หายไปแล้ว
ภาคโยธาตามหากันใหญ่ อยากให้มันลงประกวดเดือน
อ๋อ เดี๋ยว เจอแล้วเดี๋ยว บอกให้แล้วกันเนาะ
โอ๊ย ปวดฉี่
ไม่บิดเลย ไปเข้าน้ำแป๊บ
อ๋อ โอเค
เล่นซ่อนแอบเหรอ โป้งกูจับได้แล้ว
กูไม่ได้แอบมึง
ไม่อยากประกวดก็บอกเพื่อนไปดีๆดิ หนีมาแบบนี้ จะหนีไปตลอดเลยไง
ไม่ชอบคุยกับคนอื่น
ลงกูด้วยปะจะได้ไป
ไม่รวม
แล้วไป แล้วนี่จะอยู่ในนี้ถึงเมื่อไหร่อะ ต้องรอให้เพื่อนกลับไปกันหมดเลยปะ
ไม่
แล้ว
แค่รอให้มึงหาเจอ
รอกลัว รอคุณทำไมอะ
ก็มึงมองเหมือนจะตามมา
มึงอ่านสายตากูได้เหรอ แล้ว ถ้ากูไม่ตามมามึงจะอยู่ในห้องน้ำจนถึงเช้าเลยปะ
แล้วมึงก็มา
อ๋อ จริงแต่
จะกลับเลยไหม ต้องอยู่ทำอะไรต่อไป
ไม่ นะ แต่ว่า หิวข้าวอ่ะ
น่ารำคาญ
แต่จะไปกินด้วยกันใช่ปะ มึงชอบกินนมเหรอ
รู้ได้ไง
ก็เห็นเมื่อคืนมึงก็กิน
จับผิดเหรอ
เขาเรียกว่าสังเกต เป็นรูมเมทกันก็ต้องหัดเรียนรู้กันเอาไว้บ้าง อยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขไง
เรียนรู้
อืม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมึงรู้อะไรเกี่ยวกับกูบ้าง
ก็หลายอย่างนะ มึงชอบกินนม รสจืดนะใช่ไหม มึงผูกเนคไทไม่เป็น ไม่เก็บที่นอน ชอบใส่ชุดนอนลายสัตว์โลกน่ารักสีเหลือง
กูไม่ได้ชอบ พี่อาร์มซื้อให้
เออนั่นแหละเหมือนกันมึงพูดน้อยแต่ก็ด่าแรงอยู่เคยโดนละ อืม คนอย่างมึงอะอ่านยากอะ น่าจะต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อย
เหรอวะ
เอออีกข้อหนึ่งที่สำคัญ มึงหลับได้ในที่สว่าง ซึ่งกูชอบข้อนี้มาก
ชอบ
อืมชอบมาก
มึงกำลังบอกว่า มึงชอบกูอะนะ
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ว่าแต่มึงเหอะรู้อะไรกับกูบ้างอะ
จำเป็นด้วยเหรอ
โอ้โห คำตอบโคตรโดนใจ มึงนี่เป็นคนไม่โกหกคนจริงๆด้วย จะออกไปอีกแล้วเหรอ
อืม
แล้วจะกลับดึกๆหรือว่าไม่กลับเลยอะ
ยังไม่รู้
แต่มึงกลับดึกๆเลยเวลาหอปิดทุกวันอย่างนี้คนเฝ้าหอไม่ว่าเหรอ
ก็แค่เซ็นชื่อแล้วใส่เหตุผล
แล้วเซ็นว่าอะไรอะ
กินโจ๊ก
ขออย่าให้ไปทำเรื่องไม่ดีเลยนะโยธา กลับมาแล้วเหรอ มึงโอเคปะเนี่ย เฮ้ยโยธา มีโดนอะไรมาเนี่ย
ไปนอนไป
ถ้ามึงไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร แต่ลุกขึ้นมาให้กูทำแผลก่อน มือนิ่ง เสร็จแล้ว มีตรงไหนอีกปะ
มีอีกแต่ไม่เป็นไร
ตรงไหน เชี่ย นอนไปทั้งอย่างนี้ไม่เจ็บเหรอวะ ตัวก็รุมๆนะเนี่ยแผลอักเสบแน่เลย
นี่เคมีสอนวิชาแพทย์ด้วย
ไม่ตลก นอนไป กูเช็ดตัวให้ นอน แขนนะ นอนไปได้ไงวะ
เห็นต้องทำขนาดนี้เลย แผลกับไข้มันหายได้เอง
ตรรกะการใช้ชีวิตมึงห่วยมากนะ ถ้าทุกอย่างหายเองได้อะไม่ต้องมีแล้วมั้งหมออะ อืมแก้อักเสบ กินแล้วนอนจะได้หาย
วุ่นวาย
กูเป็นห่วงไม่ใช่วุ่นวาย มึงกินแล้วนอนได้แล้วไปรีบๆกินกูง่วงแล้ว
จุนจาน
เออจะเรียกอะไรก็เรียก มองอะไรอะกินเข้าไปเร็ว เร็ว จะได้หาย นอน หลับตา อืม บอกให้หลับตาลืมตาทำไม
อยากมองหน้า
ไม่ต้องมองหน้ากูเลย หลับเดี๋ยวนี้แล้วถ้าตอนกลางคืนรู้สึกไม่ดีก็เรียกกูแล้วกันแต่ห้ามตายนะเว้ย กูกลัวผีมากกว่ากลัวความมืดดิ เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดไม่ไหว จะมีแรงเรียกได้ไง
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย เจ็บเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่แบบนี้แหละ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา กันจะได้รู้เป็นคนแรก
ไม่เชื่ออีกแล้วกับความรักที่เขาว่าดี ที่เดินเข้ามาในแต่ละที
โยธา
ไม่เห็นจะใช่ โอกาสน้อยลงทุกๆครั้งเพราะฉัน เริ่มปิดใจ
ขอโทษล่วงหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดทำให้เมื่อย แต่ไม่อนุญาตให้ลุกไปไหน พรุ่งนี้เจอกันครับ
เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รักเป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักนั้นคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป
ปกติหายเองได้
แต่ตอนนี้มันมีกูแล้วไง
มีมึงแล้วไง ตัววอลแวร์วุ่นวายอันดับหนึ่งของวิศวะ